ใช่ครับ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 
โอเคคร
ใช่ครัับ
บ
We are Super Junior. 우리는 슈퍼주니어예요. LSS
LSS
LSS.
สวัสดีครับ ผมชื่อชินดงครับ 여러분 반갑습니다. 오랜만인가요?
ไม่ได้เจอกันนานมากเลยใช่ไหมครับ
나 왜 항상 함께하고 있는 것 같지?
ทำไมรู้สึกว่าเราอยู่ด้วยกันเสมออ่ะ
혹시 저희가 오프닝에 태국말로 인사를 했는데 혹시 알아들었나요?
ตอนช่วง opening อะครับพวกเราได้พูดภาษาไทยทุกคนเข้าใจไหมครับ
아, 하나도 못 알아들었구나.
ไม่เข้าใจเลยใช่ไหมครับ
다시 한번 해볼게요.
เดี๋ยวลองพูดใหม่นะ
สวัสดี เราชินดง 까지는 알아듣나?
อันนี้เข้าใจใช่ไหมครับ
ที่ตัวใหญ่ที่สุดของ LSS 알아들었어요?
เข้าใจไหมครับ
못 알아들은 것 같은데 아무 도.
ไม่เข้าใจหรือเปล่า
혹시 원래 발음대로 한번 이거 해주시면 안 돼요?
สวัสดีเราชินดงที่ตัวใหญ่ที่สุดของ LSS
아니라고?
ไม่หรอ
왜 내가 쓴 건데?
อันนี้ผมเขียนเองนะ
<laughs> 예. 아무튼 오늘 즐거운 시간 보내요.
วันนี้สนุกกันเต็มที่เลยนะครับ
ขอบคุณครับ
저도 아까 제 멘트도 이렇게 알아들으셨나요?
เมื่อกี้ที่ผมพูดนะครับตอน opening อะเข้าใจไหม
아니요.
สวัสดีค่ะ สวัสดีลาวซีวัน น้องเล็ก LSS คนเดียวที่ยังเอาเล็กซ้ำ
น้องเล็ก LSS คนเดียวที่ยังอายุเลข 3
30대라서 더 이뻤다.
ดีเนาะที่ยังอายุเลข 3
เลขสาม
เลขสาม
หนึ่งสองสามสี่เลขหนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามสี่เลขสี่
아, 오늘 공연 위해서 굉장히 많이 기다렸습니다. 네.
วันนี้ผมรอเจอทุกคนมากๆเลยอะครับ
요즘 스트레스 많이 받으시는 분 한번 손 들어보세요.
มีใครที่ช่วงนี้รู้สึกว่าเครียดมากๆ ยกมือขึ้น
그러면 잘 오신 거예요.
งั้นแสดงว่าวันนี้มางานนี้คือถูกต้องมาก
오늘 그 스트레스는 없어질 겁니다. 네.
ความเครียดทุกอย่างนะครับ คลายเครียดที่นี่เต็มที่ได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
감 사합니다.
ขอบคุณครับ
네. 콤라 쿤.
ครับครับใช่ครับ
렉시.
ผมสวยไหมผมสวยไหม
뭐예요?
ขอบคุณค่ะ
คืออะไรเหรอคะ
สวย
สวยส
아,
วย
สวย
So I pray for you.
สวย
아, 오케이.
Handsome, handsome guy.
아, 예뻐요.
아, pretty, pretty man.
Pretty. ผมสวยไหมผมเซ็กซี่ไหม
아, 나 이뻐요? 이렇게 물어본 거구나.
네.
อ๋อถามว่าสวยไหมอะหรอ
저 이뻐요, 섹시해요, 뭐 이거 같은데.
ผมสวยไหมผมเซ็กซี่
맞아요.
ใช่ครับใช่
ไหม
혹시 아니요라고는 어떻게 얘기해야 돼요?
ครับ
ถ้าตอบว่าไม่
ไม่
ไม่
그만해를 뭐라고 얘기해요?
พอแล้ว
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 ขอบคุณครับ
이특 씨도 아까 인사 한번 해주세요.
คุณอีเทครับลองพูดตอนที่พูดตอน opening อีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีลาวอีทึก Leader Idol L.S.S อายุ40ปี
40ปี
40ปี 40살 아이돌 이특.
다들 비웃기 시작했 어.
ทุกคนเริ่มหัวเราะเยาะผมแล้วนะ
야, 너희들은 40대 안 될 것 같니?
ขอโทษนะทุกคนคิดว่าทุกคนจะไม่ถึงหรออายุ40ปีอ่ะ
지금 너희들도 내가 40대라고 비웃는 거야?
คือทุกคนหัวเราะเยาะผมเพราะว่าผมอายุ40ปีอย่างนั้นเหรอ
시작부터 기분 많이 나쁘네.
เดี๋ยวนะรู้สึกไม่ค่อยโอเคแล้วนะ
그런 거 아니지?
ไม่ใช่ใช่ไหม
그러니 까.
근데 왜 이렇게 어린 친구들이 많은 것 같죠, 오늘따라?
ทำไมรู้สึกว่าแฟนๆที่มาวันนี้หน้าเด็กมากเลยอ่ะมีแฟนๆที่เด็กๆนะ
못 웃고 계신 분들 몇 분 계시고 요.
มีบางคนที่แบบยิ้มไม่ออกแล้วนะตอนนี้
나는 50대다.
มีใครที่อายุแบบวัย50แล้วยกมือขึ้น
없어?
저기, 저기, 저기.
ไม่มีเหรออ๋อมี
나는 10대다.
วัยประมาณ40กว่า10กว่า
10กว่า
잘 오셨어요.
วันนี้คือมาที่นี่คือถูกต้องมาก20กว่า
20 กว่า 아, 20กว่า 30กว่า
30대가 많아. 아,
70ปี
태국에 오니까 너무 좋아요.
มาประเทศไทยคือรู้สึกดีมากเลยอะครับ
4월 달이 가장 더운 때라고 들었거든요.
คือเคยได้ยินมาว่าที่ประเทศไทยอะครับในเมษายนคือร้อนที่สุดใช่ไหมครับ
저는 왜 안 덥죠?
แต่ทำไมผมรู้สึกว่าไม่ค่อยร้อนนะ
실내에만 계셔서
อยู่แต่ในข้างในเลยครับ
나 어제 골프 쳤거든.
ไม่นะผมไปตีกอล์ฟมาเมื่อวานนะ
40ปีนะ
อ๋ออายุ40ปีไง
땀이 안 났어.
เหงื่อไม่ออกเลยนะ
40ปีนะ
아, ใช่ครับ ใช่ครับ
근데 이특 씨는 저희보다 하루 더 와서 또 방콕을 즐겼죠.
맞 아요.
คุณอีทึกมาล่วงหน้า1วันใช่ไหมครับแล้วก็แบบท่องเที่ยวในกรุงเทพ
뭐 드시고 뭐 하셨어요?
ทานอะไรอะครับ
피자를 먹었어요.
ทานพิซซ่าไปอะครับ
태국 피자 진짜 맛있어요.
พิซซ่าในประเทศไทยคืออร่อยมาก
우리 가는 집이 있거든요. 거기 진짜 맛있어요.
คือมีร้านที่พวกเราไปประจำมาคืออร่อยจริง
저는 태국에서 먹는 마르게리타 피자를 제일 좋아합니다.
ๆคือผมชอบทานมาการิต้าพิซซ่าในประเทศไทยมากเลยนะ
아, 제가 거기 피자집을 갔는데
네.
ผมไปร้านพิซซ่าใช่ไหมครับ
거기 사장님이 이태리 분이셨어요.
ก็คือเจ้าของร้านเป็นคนอิตาลี
Sì, sì, grazie, grazie.
피 자를 주시는데 제가
เสิร์ฟพิซซ่า
Grazie, grazie mille 했어요.
ผมก็เลยพูดขอบคุณเป็นภาษาอิตาลี
사장님이 저한테
เจ้าของร้านก็พูดว่า
아리가또 고자이마스.
아, 일본 분인 줄 알았군 요.
อ๋อเขานึกว่าเป็นคนญี่ปุ่นแน่เลย
헤어스타일이 일본 사람 같다고.
อ๋อเขาบอกว่าทรงผมของผมตอนนี้ก็คือเหมือนคนญี่ปุ่นไง
맞네.
염색하자.
ไปย้อมผมไหม
머리 자를게 요.
아 니,
เดี๋ยวผมตัดผมดีกว่า
뿌염 좀 해주세요.
คือรบกวนไปย้อมนิดนึงได้ไหมครับผม
아니, 검은색이 너무 잘 왔잖아.
진 짜
คือผมอะยาวมากแล้วนะ
왜 이렇 게 왜 뿌염을 안 했어요?
ทำไมไม่ไปย้อมอะ
아, 스핀오프 준비하느냐고 안
อ๋อเตรียม spin-off ไงคะ
만들었어요. 알겠습니다. 기분 어때요, 오니까?
สองคนรู้สึกยังไงบ้างครับได้มาประเทศไทย
아, 사실 바쁘지만 않으면 며칠 더 있다 가고 싶어요.
คือที่จริงอะถ้าสมมติไม่มีตารางงานที่ต้องกลับไปอยากอยู่ต่อนะ
아, 쏨땀 먹으러 가야 된단 말이야.
คือต้องไปทานส้มตำอะ
쏨땀 너무 맛있어.
ชอบส้มตำมาก
신동 타일랜드 닉네임 쏨땀.
폼추 쏨땀 캅
식당 가서 What's your name?
쏨땀 캅.
ไปที่ร้านอาหารก็คือจะบอกว่าชื่อส้มตำ
시원 씨는 어때요?
아,너무
คุณซีวอนล่ะครับ
진짜 너무 오고 싶었었고요.
ก็คือคิดถึงประเทศไทยมาก
그러니 까 내리자마자 사실 엄청 행복하고 좋았습니다. 진짜.
มาถึงที่ประเทศไทยปุ๊บรู้สึกมีความสุขมากๆเลย
예. 그러니 까 저도 이렇게 바로 또 촬영하러 가야 되는데
คือผมก็ต้องรีบกลับเพื่อที่จะไปถ่ายทำใช่ไหมครับ
촬영만 없었으면 정말 며칠 더 있고 싶었어요.
คือถ้าไม่ได้มีตารางงานที่ต้องไปถ่ายทำอะครับผมก็อยากอยู่ต่อ
휴가를 여기로 온다는 소문이 있던데.
ได้ข่าวว่าจะมาเที่ยวมาพักผ่อนที่ประเทศไทยเหรอคะ
그거 사실 시원이가 되게 private하게 물어본 거란 말이야.
เดี๋ยวนะที่จริงอะผมเข้าใจว่าคุณซีวอนบอกเล่าให้พวกเราฟังแบบเป็นความลับไม่ใช่หรอ
그냥 몇 월 며칠 어디 투숙하는 것까지 말씀해 주세요, 다음에는.
ผมว่านะพี่บอกได้เลยว่าผมพักที่ไหนมากี่วันมาวันที่เท่าไหร่
우리끼리만 비밀로 하면 되잖아.
เดี๋ยวนะพวกเราในฮอลนี้ต้องเก็บความลับนะ
맞습니다.
ใช่ครับใช่ครับ
우리끼리만.
พวกเรารู้กันเองแบบนี้นะ
푸켓? 푸켓.
이렇게
방콕으로 와요.
이래놓고 방콕 가는 거 아니죠?
พอบอกว่าไปภูเก็ตแล้วอยู่ดีๆมากรุงเทพหรือเปล่า
나를 너무 잘 알아. <laughs>
คุณรู้จักผมดีเกินไปละ
자, 아무튼 저희 너무 지금 행복한데요.
ตอนนี้พวกเรารู้สึกมีความสุขมากเลยนะคะ
LSS가 데뷔한 지 한 이제 2달 됐나요?
พวกเรา Super Junior LSS เดบิวต์มาประมาณ2เดือนแล้ว
우리 진짜 몇 월에 데뷔했지?
พวกเราเดบิวต์ในเดือนที่เท่าไหร่นะครับ
2월에 왔나?
เดือนกุมภา
2005년이요.
ปี 2025 ครับเอาไม่ใช่
아니요, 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 아니요. 형. 아니요, 저희 3달 됐어요. 1월에 데뷔했어요.
3 เดือนแล้วเพราะว่าพวกเราเดบิวต์เดือนมกรา
왜냐 면 2월 첫째 주 2월 3일인가 저희가 콘서트 했으니까.
ประมาณวันที่ 3 ของเดือนกุมภาพวกเราเคยมีคอนเสิร์ตไปไงขอโทษครับ
죄송합니 다. 40대 는 기억력이 잘 없 어요.
คือพออายุ 40 ปีแล้วอะความจำไม่ค่อยดี
CCP sorry sorry.
그래서 저희가 또 태국 온다고 이 노래를 준비했네요.
พวกเราได้ข่าวว่ามาประเทศไทยปุ๊บพวกเราก็เลยเตรียมเพลงนี้
สวย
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 สวย สวย
Pray for you.
<laughs> 실패했죠.
네.
เมื่อกี้จะเล่นมุกแล้วคือไม่ผ่านค่ะ
이 렇게 반응이 없을 줄 몰랐어요.
คือไม่ได้คิดว่าทุกคนจะไม่หัวเราะขนาดนี้
저희가 이번에 불러드릴 노래가 So I예요.
เพลงต่อไปนะครับชื่อว่า So I
그래서
ก็เลยพยายามออกเสียงให้เหมือนไงครับก็คือสวยไปที่
สวยสวย
잠깐 만.
แล้วไปที่ So I แบบ
저희 이 노래 파타야에 처음 왔을 때 불렀던 것 같아요.
เดี๋ยวนะผมว่านะเพลงนี้พวกเราเคยร้องตอนที่พวกเรามาที่พัทยาครั้งแรกนะ
맞죠?
ใช่ไหม
진짜요?
기억이 안 나.
ขอโทษนะผมอายุ 40 ปีจำอะไรไม่ได้เลย
20년 전이라 기억이 나지 않습니 다.
20 ปีที่แล้วไงจำไม่ได้แล้ว
우리는 데뷔한 지 3개월 된 신인 아이돌이거 든요.
แต่พวกเราคือน้องใหม่นะเพิ่งเดบิวต์มา 3 เดือนนะ
자, 저희 LSS는 발라드도 부릅니다.
พวกเรา LSS ร้องเพลงบัลลาดร้องเพลงช้าได้ด้วยนะครับ
So I.
เพลงต่อไป So I ครับ